นายแพทย์สมศักดิ์ อรรฆศิลป์ อธิบดีกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าการฝ่าสถานการณ์โควิดขณะนี้จำเป็นต้องดำเนินมาตรการ ห้า ด้านไปพร้อมกันคือ มาตรการนโยบายรัฐต้องชัดเจน ประชาชนต้องให้ความร่วมมือ ระบบการควบคุมโรคต้องดี ระบบรักษาพยาบาลต้องเข้มแข็ง และการฉีดวัคซีนต้องครอบคลุม จากการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ที่ต่อสู้มากว่า หนึ่ง ปี บางช่วงบางจังหวะอาจมีการหย่อนในบางมาตรการบ้าง แต่ขณะนี้ระบบสาธารณสุขไทย ถือว่าเป็นความรับผิดชอบร่วมกัน
ผมคิดว่าทุกมาตรการอาจจะต้องกลับไปทบทวนตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเอง ตอนนี้เข้มข้นพอไหม ประชาชนดูแลตัวเองดีพอหรือยังนะครับ ผมคิดว่าตอนนี้มันเข้าไปในชุมชนและครอบครัวแล้ว อาจจะถึงเวลาจริงๆที่เราต้องใส่แมสแม้กระทั่งในบ้าน มาถึงการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคทำได้ดีจริงๆหรือยังทุกภาคส่วน การรักษาพยาบาล อันนี้ผมก็ค่อนข้างหนักใจครับ เพราะว่าคุณหมอพยาบาลก็ล้าหลายส่วนละ แต่ถ้ายังร่วมมือกันอยู่ทุกภาคส่วนช่วยกันก็น่าจะได้ ถ้าทุกภาคส่วนเห็นพ้องต้องกัน ผมคิดว่าเห็นต่างได้นะครับ แต่เห็นต่างขอให้มาคุยกันทั้งหมด แล้วใช้หลักการครับว่าเอาความจริงมาพูด เอาความโปร่งใสเป็นหลัก ถ้าพูดคุยกันแล้ว ความเห็นต่างเหล่านั้นอาจจะต้องมีข้อสรุป เมื่อสรุปแล้วขอให้เดินหน้าไปด้วยกัน และไม่โทษกัน และผมก็เรียนมาตลอดปีครึ่งนี้ว่าโควิดนี่มันแปลกนะครับ มันทำลายล้างทุกทฤษฎี เราบอกวัคซีนมาแล้วจะดี ก็เจอเชื้อกลายพันธุ์ วัคซีนอาจจะได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง ถ้าทุกคนยังโทษกันไปโทษกันมาอยู่ ผมคิดว่าประเทศจะเดินหน้าไม่ได้ ไอ้การล่มสลายของระบบสาธารณสุข มันขึ้นอยู่กับคำนิยามนะครับว่าคืออะไร เตียงไม่พอล่มสลายไหม ในความเห็นผมยังไม่ใช่ โรงพยาบาลยังให้การดูแลอยู่ เราสามารถปรับระบบปรับจากดูแลในโรงพยาบาลมาเป็น Home Isolation Community Isolation เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอาจจะต้องเป็นคำถาม และไม่เฉพาะบุคลากรสาธารณสุข แต่เป็นของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ที่จะถามว่าตัวเราเองจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะคงระบบสาธารณสุขไทยไหม
อธิบดีกรมการแพทย์กล่าวถึงการบริหารจัดการเพียงว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ในภาพรวมของประเทศยังสามารถรองรับได้ถ้าตัวเลขไม่มากไปกว่านี้ ขณะที่ในแต่ละพื้นที่หนักอยู่ที่ภาคใต้และปริมณฑลบางส่วน เท่าที่ติดตามสถานการณ์ทางภาคใต้มีความพยายามขยายเตียงเพื่อเตรียมพร้อมรองรับ โดยหากห้ามาตรการชัดเจน มั่นใจว่าภาคใต้สามารถรับได้ ส่วนในพื้นที่กรุงเทพที่มีการระบาดหนัก โดยสามวันที่ผ่านมามีผู้ติดเชื้อประมาณวันละ สองพัน ราย และหากยังคง สองพัน รายต่อไปอีกไม่กี่สัปดาห์เตียง ไอ ซี ยู จะกลับมาเต็มอีกครั้ง
ที่กรุงเทพที่เป็นฮอตสปอตที่สุด จริงๆแล้วถ้าถามว่าต้องการเตียง ไอ ซี ยู เพิ่มอีกเท่าไหร่เนี่ย อีกหลายร้อย ก็เรียนตรงๆว่าเรื่องของการขยายเตียงตอนนี้ถ้ายังตัวเลขอยู่ที่ สองพัน ผมคิดว่าอีกไม่กี่อาทิตย์ก็จะมีปัญหาเรื่อง ไอ ซี ยู เต็มอีกครั้ง เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมถึงเรียนว่าห้ามาตรการตรงนั้นต้องดึงคนไข้ลงก่อน ถ้าจาก สองพัน ในกรุงเทพเหลือ หนึ่งพัน ผมคิดว่ามันจะกลับไปประมาณปลายเมษาต้นพฤษภา แล้วเราก็จะสามารถที่จะจัดการกับเรื่องสถานการณ์ตรงนี้ได้แต่ถ้าสถานการณ์ไปต่อการขยายเตียง เครื่องมือสถานที่ไม่ใช่เรื่องที่ยากนัก แต่เรื่องการหาคนมาทำผมก็ขอความเห็นใจแทนบุคลากรสาธารณสุขอีกครั้ง ว่าอย่างที่เรียนไม่ได้กลับบ้านสองเดือน เขาก็ยิ้มนะครับ ที่ผมไปเยี่ยมเขาก็ยิ้ม เริ่มมีการติดเชื้อในโรงพยาบาล มันก็หนึ่งเหนื่อยก็เหนื่อยละจำนวนคนก็ลดลง แล้วต้องไป cover งานเพิ่มขึ้น ผมคิดว่าเราก็เหนื่อยกันครับ เพราะอีกสี่มาตรการต้องมาช่วยเราครับ ถ้าเสริมเราดีๆได้ ผมก็ยังคิดว่าเราจะไปได้
ส่วนเรื่อง Home Isolation นั้น นายแพทย์สมศักดิ์กล่าวว่า ด้วยความจำเป็นได้เตรียมความพร้อมเรื่อง Home Isolation มาตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยช่วงที่ทดลองที่โรงพยาบาลราชวิถีพบว่าประชาชนให้ความร่วมมือดีมาก จึงได้ทำต่อเนื่องมาที่ Community Isolation เอ็น จี โอ มาร่วมช่วยในการดำเนินการ และมีน้องๆ สตาร์ทอัพมาช่วยร่วมดูแล ซึ่งคิดว่าเป็นเรื่องที่ดี โปร่งใสและได้ร่วมมือกันนฤมล อุดมพร รายงาน